สวัสดียามค่ำๆอีกสักหนึ่งคลิปนะครับผมผมแซมเองนะครับผมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับ RDD Car Center นะครับผม คลิปนี้แซมจะมาแนะนำ โฟร์วิล ปีใหม่ๆ ราคาสบายๆกระเป๋ากันอีกสักหนึ่งคันนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Revo สี่ประตู Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว G สี่คูณสี่ ด้วยนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า แซมเปิดราคาไปเลยครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ โฟร์วิล สองจุดแปด จี นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม นี่คันนี้เลย แถมคันนี้จะมีในส่วนของกระบะเสริมในส่วนของตัวนี้นะครับ นี่นี่ ตัว Carry Boy ด้วย เดี๋ยวแซมพาไปดูด้านท้ายอีกครั้งหนึ่งนะ มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัว สองจุดแปด จี นี่เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับผมของเจ้า Revo นี่ตัวนี้จะมีตัว Daytime Running Light อ่ะเดี๋ยวแซมลองปิดไฟหน้าก่อน มา อ๋อแซมลืมไปมันเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ตอนนี้มันประมาณหกโมงเย็นแล้วมันเลยติดนะครับ มันก็เลยติดอยู่นะครับอ่านี่ไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับ ไฟเลี้ยว นะครับ อันนี้จะเป็นไฟสูงนะ ไฟตัดหมอกก็เป็นตัวซีนอนนะครับผม มาตรฐานครับ กระจังหน้าโครเมียม สีดำเงา piano black นะครับผมชัดเจน นะตัวนี้สวยงามนะ ห้องเครื่องนะครับ สะอาดสวยงามอันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับรถกลับมาคืนแซมก็มาถ่ายให้ดูเลยนะครับเผื่อใครอยากได้ สี่คูณสี่ สองจุดแปด ไว้ ไปออกทริป นะครับ เข้าป่าเงี้ยสบายเลยเกียร์ออโต้ด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ตัวนี้ มาลองดูในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้ากันก่อนนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆสวยๆนะครับผม แล้วก็จะมีตัว อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัว L จะอยู่ด้านนี้ นะแต่มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมมันมืดละ นี่ห้องเครื่องก็เดิมๆสวยงามนะ ตัวสติกเกอร์ก็ยังสวยอยู่สติกเกอร์มอกแผ่นเพจสวยงามนะครับ ในส่วนของแก้มอ่าเราก็ยกมาได้เลย นะครับแก้มเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับผมตัวนี้ สติกเกอร์ก็อยู่นะครับผม ตัวไฟหน้าเนี่ยน็อตอ่าน็อตไม่ขยับนะครับน็อตยึดไฟหน้า เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ขยับนะครับคานหน้าเดิมๆสวยๆนะ นี่ตัว L อ่านี่จะชัดกว่านะครับตัวองค์ตัว L ชัดเจนนะน็อตคานหน้าไม่ขยับ ปุ๊กยึดกับตัวแผงหม้อน้ำนะครับอยู่ครบ สติกเกอร์ก็อยู่ครบๆนะนี่ตัวนี้ก็อยู่ครบๆนะนี่ปุ๊กยึดพวกนี้ก็อยู่ครบเลย นะครับผม มาลองดูตัว R หน้าตัว R นะครับผม มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นละอ่ะไม่ใช่ครับทุ่มหนึ่งละ นะครับอ่ะสวยงามนะครับน็อตยึด นี่นะครับมาลองดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่า แก้มก็เดิมๆสวยงามนะ น็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆปั๊มตัว Toyota ยังอยู่นะ มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่าดูห้องเครื่องเครื่องเดินนิ่งๆนะครับไม่มีสะดุด นะครับผมอ่าดูพัดลมหม้อน้ำอ่า สวยงามนะ ฝากระโปรงเริ่มเดิมสติกเกอร์อยู่ครบๆนะครับผมตอนนี้ ขออนุญาตปิดในส่วนของฝากระโปรงนิดนึง มา ดูเต็มๆกันหน่อยนะแบบนี้ revo ปีสิบเก้านะครับยกสูงสี่ประตูเกียร์ออโต้โฟร์วิลเจ็ดสองเก้านะ ยางเป็นของอในส่วนของดันลอปนะครับผมยางดันลอป ปี สองพันยี่สิบหนึ่ง สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับในส่วนของพวกดอกดงดอกยางนะ นี่นะครับ นี่นะครับ หนึ่งอ่า สองจุดแปด นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวพร้อมมีกันสาดด้วยสำหรับสำหรับคันนี้ สติกเกอร์ก็หมดบทจากหน่วยงานนี้เลยนะครับอันนี้เก็บงานให้ลอกออกให้นะ ดูน็อตแก้มหน่อยคันนี้อ่านี่ครับ ไม่มีรอยถลอกนะไม่มีรอยขยับตัวนี้ มาลองดูในส่วนของ เสา บี บ้างสวยงาม สวยงามนะครับผม สองจุดหก อ่า สองจุดแปด จี เป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ถุงลมนิรภัยจะมีอยู่หกลูกนะครับมี คู่หน้าสอง มีข้างเบาะคู่หน้าอีกสองรวมไปถึงตรงนี้ครับ นี่ เสาระหว่างเสา A เนี่ยครับเสา A จนถึง เสา C อีกสองลูกรวมเป็นหกลูก สำเนาเล่มนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับนั่งสอนสองตอนท้ายบรรทุกนี่ครับจะมีบอกบอก เสริมกระบะข้างนะครับก็คือตัวนี้ นี่ของ Carry Boy นะครับก็คือเสริมกระบะข้างตัวนี้ นะครับผม ตัวท็อปเนี่ยแผงข้างก็จะเป็นหนังนะครับเป็นที่เท้าแขนเป็นหนัง แต่ว่าตรงเนี้ยจะไม่ใช่หนังนะครับจะเป็นพลาสติกแล้วก็มีลายโครเมียมตรงด้านนี้นะครับตัวท็อปจะได้ในส่วนของตัวลำโพง tweeter คู่หน้านะครับ มีกล้องมองหลังอันนี้คือมาจากมาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับ รวมไปถึงในส่วนของแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ นะครับอันนี้จะเป็นปุ่ม ปรับในส่วนของขับสอง โฟร์ High โฟร์ Low นะครับผม แต่ว่าคันนี้จริงๆมันจะมีกล้องเสริม ที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งภายนอกซึ่งมันใช้การไม่ได้แล้วแซมต้องแกะออกให้นะครับผม ผ้าหลังคาก็ถือว่ายังดูดีอยู่ นะครับ ด้านท้ายเบาะก็จะมีคราบนิดหน่อยนะครับเก็บความสะอาดให้ นะครับแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็มีให้ ลองดูผ้าก่อนถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับ นี่ในส่วนของตัวกระบะเสริมแคลิบอยตรงนี้ก็ลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ที่มีต้องเก็บงานให้ก็คือจะมีแก้ม หลังซ้ายเนี่ยเขาจะมีรอยเบียดมานะครับเก็บงานให้เรียบร้อยแน่นอน ชัดซีถือว่ายังดูดีอยู่นะอันนี้เลอะแค่โคลนนะครับผมไม่ใช่สนิม ลองมุดกันดูก็ได้อ่าลองดูอ่ามันจะมีเลอะโคลนนิดหน่อย นะเลอะโคลนอยู่ไม่ได้สนิมนะไม่ได้สนิมล้ออะไรก็มี นะครับ นะครับตัว G ที่แซมบอกนะครับเป็นตัว G แล้วก็ กล้องที่แซมบอกเนี่ยครับมันเสียละต้องถอดออกให้นะครับใช้งานไม่ได้แล้วถอดทิ้ง นะ เราดูด้านหลัง นะครับตัวนี้ นี่ท้ายก็สวยงามนะครับ นี่ สี่ อาร์ สวยงาม ดูคมๆนะ ดูกระบะด้านท้ายนะสวยอยู่ มาดูนี้ก็ สี่ แอล ชัดเจนนะครับสวยงาม นะครับผม มาต่อกันในส่วนของดู ท่อไอเสียกันหน่อย ไม่ได้สนิมนะครับสีไม่ได้สนิมนะ นะครับผม มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามันมืดละมาตรงนี้ก็ต้องเก็บงานมีรอยเบียดมานะครับรอยคูดตรงนี้ครับรอยคูดอยู่ สี่คูณสี่นะครับดิฟล็อกนะ อ่า ดู เลขตัวถังสวยงามนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูหลังคากันนิดนึงสิสวยไหม มา ได้อยู่ได้อยู่นะครับหลังคาไม่มีรอยบุบอะไรนะครับผม สวยอยู่สวยอยู่นะครับผม ตัวท็อปเนี่ยจะได้ในส่วนของตัว Smart Keyless นะครับแตะตรงนี้ได้เลยไม่ต้องใช้รีโมทเปิดนะแตะได้เลย น็อตเสา บี ฝั่งคนขับก็สวยงาม นะ นี่ครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับเฉพาะฝั่งคนขับนะครับเบาะคันนี้ก็จะมีรอยเล็กน้อยนะ ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับผมไม่มีผลนะ ดูเลขไมล์กันก่อนเลย หนึ่งแสนสามพันสามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับวิ่งไม่เยอะนะครับรถ ห้าปี ตกปีละ สองหมื่น มาตรฐานปกติเลยนะครับ ตัวท็อปได้ตัวนี้ครับตัว Cruise Control นะครับ ได้ตัว Push Start รวมไปถึงได้ในส่วนของนี่ครับ มองอาจจะไม่ค่อยชัดนี่ ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติเลยนะครับผม แผงข้างก็นี่เลย พับกระจกมองข้าง central lock ตัวนี้นะครับ กระจก สี่บานเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับผม มา ลองดู เดี๋ยวแซมเข้าเกียร์ อาร์ ดู อ่า มันอาจจะสะท้อนหน่อยอ่ะ ปิดก่อน นี่ มันสะท้อนนะครับ นี่กล้องมองหลังนะครับ ติดพร้อมใช้งานนะ กุญแจครบเลยนะครับ สองชุด เป็นแบบรีโมทสองชุดเลย รวมไปถึงตัวนี้ด้วย ล็อกเกียร์ อ่า ล็อกเบรก อ่า ตัวนี้ได้ล็อกเบรกด้วยนะ อ่า นี่ก็โหมด Eco Mode โหมด Power Mode นะครับ อ่า คันนี้ได้ล็อกเบรกมาด้วยนี่ นะ ได้ล็อกเบรกเลยนะ ดูน็อตฝั่งนี้บ้าง ไม่ถลอกนะ น็อตแก้มฝั่งขวาก็ไม่ถลอก สวยงาม รถพร้อมใช้งานครับ ปี สองพันสิบเก้า Revo สี่ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ สี่คูณสี่ นะครับผม เลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จบเงินสดก็ราคานี้เลย รวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซื้อเงินสดฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับผม ใครอยากมาดูรถคันนี้รีบเลยนะครับ ราคากำลังสวยงามเลย รถจอดอยู่ที่รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม ขอบคุณสำหรับที่รับชมและติดตามนะครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แซมด้วยนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ